เดี๋ยวเราบูชาคุณพระรัตนตรัยโดยพร้อมกันนะคะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นันทมยังพุทธัสสะภควโตปุพพาคณมกรังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
บูชาครูนะครับ อาจาริโยเม
อาจาริยาเม
อาจาริยาเมพันเตโหหิ
อาจาริยาเมโพติโหหิ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ อาจาริยาเมโพติโหหิ ท่านผู้เจริญ ขอท่านจงเป็นอาจารย์ของข้าพเจ้า
ปาสาธิเกนะสัมปาเทถะท่านทั้งหลาย จงตั้งใจเล่าเรียนศึกษาด้วยความเลื่อมใสเถิด
อามาโพติ เจ้าข้าท่านผู้เจริญ
สาธุถ้าผู้ชายก็ครับท่านผู้เจริญได้นะคะ
ค่ะ
เอานะ วันนี้วันที่ 28 วันอาทิตย์ที่ 28 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2567 นะคะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราท่านทั้งหลายจะได้มาร่วมกันศึกษาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าในปริจเฉทที่ 4 วีถิสังคหะนะคะ หลักสูตรหน้า 18 นะคะ บาลีแปลดังๆ ให้มันกระหึ่มไปเลยถึงบนสวรรค์ชั้นไหนเลยนะ อ่ะพร้อมกันค่ะ จิตตุปาทานมิเจวัง กัตวาสังคหมุตตรัง ภูมิปุคละเพเทนะ ปุพพาปรณิยามิตัง ปวัตติสังคหังนามะ ปฏิสันธิปวัตติยัง ปวัคขามิสมาเสนะ ยะถาสัมภวโตกถัง จิตตุปาทานมิเจวัง กัตวาสังคหามุตตรัง ภูมิปุคละเพเทนะ ปุพพาปรณิยามิตัง ปวัตติสังคหังนามะ ปฏิสันธิปวัตติยัง ปวัคขามิสมาเสนะ ยะถาสัมภวโตกถัง จิตตุปาทานมิเจวัง กัตวาสังคหามุตตรัง ภูมิปุคละเพเทนะ ปุพพาปรณิยามิตัง ปวัตติสังคหังนามะ ปฏิสันธิปวัตติยัง ปวัคขามิสมาเสนะ ยะถาสัมภวโตกถัง แปลความว่า ข้าพเจ้า รจนาปกิณกะสังคหะของจิตและเจตสิกอันเป็นสังคหะที่สำคัญยิ่งโดยในที่กล่าวไว้ในปริเฉทที่3แล้วจะแสดงสังคหะที่ชื่อว่าปวัตติคือความเป็นไปแห่งจิตเจตสิกในปฏิสนธิกาลและปวัติกาลอันเป็นสังคหะที่กำหนดระบุถึงจิตที่เกิดก่อนและจิตที่เกิดทีหลังพร้อมด้วยประเภทแห่งภูมิและบุคคลตามสมควรที่จะเป็นไปได้โดยย่อ เปิดหน้า 20 คาถาที่ 8 ค่ะ อติมหันตังมหันตังปริตตังอติปริตตังเจติปัญจทวาเร มโนทวาเรปนะ อติวิภูตัง วิภูตมะวิภูตังอติอวิภูตังเจติ อัตถทาวิสยปวัตติ เวทิตัพพาอีกสองรอบค่ะ อติมหันตังมหันตังปริตตังอติปริตตังเจติ ปัญจทวาเร มโนทวาเรปนะ อติวิภูตังวิภูตมะวิภูตัง อติอวิภูตันเจติ อัฏฐทา วิสยปวัตติ เวทิตาภา อติมหันตัง มหันตัง ปริตัง อติปริตันเจติ ปัญจทวาเร มโนทวาเรปนะ อติวิภูตัง วิภูตมะวิภูตัง อติอวิภูตันเจติ อัฏฐทา วิสยปวัตติ เวทิตาภา แปลความว่าพึงทราบวิสยปวัตติ8อย่างในปัญจทวารมีดังนี้คือ 1. อติมหันตารมณ์คืออารมณ์ที่มีจิตตขณะมีจำนวนมากเหลือนับตั้งแต่การปรากฏแห่งอารมณ์ในปัญจทวาร 2. มหันตารมณ์คืออารมณ์ที่มีจิตตขณะมีจำนวนมากนับตั้งแต่การปรากฏแห่งอารมณ์ในปัญจทวาร 3. ปริตารมณ์คืออารมณ์ที่มีจิตตขณะมีจำนวนน้อยนับตั้งแต่การปรากฏแห่งอารมณ์ในปัญจทวาร 4. อติปริตารมณ์คืออารมณ์ที่มีจิตตขณะมีจำนวนน้อยที่สุดนับตั้งแต่การปรากฏแห่งอารมณ์ในปัญจทวารสำหรับมโนทวารมีดังนี้คือ 1. อติวิภูตารมณ์คืออารมณ์ที่ปรากฏชัดมากในทางใจ 2. วิภูตารมณ์คืออารมณ์ที่ปรากฏชัดในทางใจ 3. อวิภูตารมณ์คืออารมณ์ที่ไม่ปรากฏชัดในทางใจ 4. อติอวิภูตารมณ์คืออารมณ์ที่ไม่ปรากฏชัดมากในทางใจ อ่ะต่อค่ะ หน้า23นะคะบาลีเลขที่21ค่ะ วีถิจิตตานิติสเตวะเอาใหม่นะวีถิจิตตานิสเตวะจิตตุปาทาจตุทัสสะจตุปัญญาสาวิถาราปัญจทวาเรยถาระหัง วีถิจิตตานิสเตวะจิตตุปาทาจตุทัสสะจตุปัญญาสาวิถาราปัญจทวาเรยถาระหัง วีถิจิ ตานิสัตเตวะจิตตุปาทาจตุทัสสะจตุปัญญาสาวิถาราปัญจทวาเรยถาระหังแปลความว่าวิถีจิตทั้งหลายในปัญจทวารตามสมควรแก่ทวารและอารมณ์แล้วมีเจ็ดเท่านั้นคือปัญจทวาราวัชนะหนึ่งปัญจวิญญาณหนึ่งสัมปติชนะหนึ่งสันติรณะหนึ่งโวทัพพนะหนึ่งชาวนะหนึ่งตถารมณะหนึ่งวิถีจิตเหล่านั้นเมื่อว่าโดยการเกิดขึ้นแล้วมี14ครั้งคือปัญจทวาราวัชนะเกิดหนึ่งครั้งปัญจวิญญาณดวงใดดวงหนึ่งเกิดหนึ่งครั้งสัมปติชนะเกิดหนึ่งครั้งสันติรณะเกิดหนึ่งครั้งโวทัพพนะเกิดหนึ่งครั้งชวนะเกิดเจ็ดครั้งและตถารมณะเกิดสองครั้งวิถีจิตเหล่านั้นเมื่อว่าโดยพิสดารแล้วมี54คือกามจิต54นั่นเองหน้า25ใช่ไหมคะคาถาที่26นะคะ วิถีจิตตานิตีเนวะจิตตุปาทาทเสริตาวิถาเรนะปเนเถกาจัตตาริสาวิภาวะเย วิถีจิตตานิตีเนวะจิตตุปาทาทเสริตา วิถาเรนะปเนเถกา จัตตาริสาวิภาวะเย วิถีจิตตานิตีเนวะจิตตุปาทาทเสริตา วิถาเรนะปเนเถกาจัตตาริสาวิภาวะเย แปลความว่าพึงทราบได้ว่าในกามชวนะมโนทวารนี้มีวิถีจิตเพียงสามคือมโนทวาราวัชนะหนึ่งชวนะหนึ่งและตถารมณะหนึ่งวิถีจิตเหล่านั้นเมื่อว่าโดยการเกิดขึ้นแล้วมี10ครั้งคือมโนทวาราวัชนะเกิดห 1 ครั้ง ชวนะเกิด 7 ครั้ง และตถารมณะเกิด 2 ครั้ง ส่วนวิถีจิตเหล่านั้น ว่าโดยพิสดารแล้ว ย่อมแสดงได้ว่ามี 41 ดวง คือกามจิต 41 เว้นทวิปัญจวิญญาณจิต 10 และมโนธาตุ 3 ต่อไปอีกคาถาหนึ่งใช่ไหมคะ หมดแล้วใช่ไหมคะ
หมดแล้วครับ
หมดแล้วพอแล้วนะ เช้านี้ทรงจำกันแค่นี้ก่อน คราวหน้าก็ตั้งแต่หนึ่ง <laughs> ตั้งแต่หนึ่ง
จนถึง21จนถึง26ครับ
ใช่แล้วก็เดี๋ยวเราจะท่องคาถาใหม่ทุกครั้งนะคะ อย่างเช่นว่าวันนี้จบคาถานี้แล้วเนี่ยหน้าเดี๋ยวคาถาที่31
32
ใช่ค่ะนะคะ
ครับ
นะ พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วก็เชิญมาดูบนกระดานกัน <laughs> บนกระดานนี้นะคะมี รูปแบบของวิถีจิต ยังอยู่ในรูปแบบเดิมนะเราจะต้องย้ำกันก่อน ในหัวข้อจักขุทวาริกะอติมหันตารมวิถีตถารมณวาระนี่เป็นข้อจำกัดนะคะว่าตอนนี้เนี่ย จริงๆแล้วทวารมี6ทวารใช่ไหมคะ
ครับ
ทวาร6นะจักขุโสตฆานะชิวหากายะมโนทวารนะจิตที่เกิดทางทวารมีทั้งหมด6ทวารใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่ทั้ง6ทวารนั้นตอนนี้เนี่ยนะท่านให้เรา เรียนแค่ทวารเดียวเป็นตัวอย่าง
คือจักขุ
จักขุทวารนะจักขุทวาริกะอติมหันตารมวิถีเมื่อกี้เราอ่านไปแล้วนะ
อารมณ์ที่
อติมหันตังมหันตังปริตันเจติอะไร นั่นแหละ มีอารมณ์มากเหลือใช่ไหมคะ
มากจนเหลือ
มากจนเหลือนะ วิสยปวัตติวิสยปวัตตินี่มุ่งหมายถึงอารมณ์ทั้งหมดมีอยู่6อารมณ์นะ
ครับ
อารมณ์6มีอะไรบ้างนะคุณเอก นะ
รูปารูปา
นะคุณมาดูช่วยกันแม่ช่วยกัน
รูปาคันธา
รูปาสัทธาก่อน
รูปาสัทธาคันธารัสสา
โว โวทัพพาและธรรมาใช่ไหมคะอารมณ์ทั้ง6นี้มีส่วนเป็นเหตุเป็นปัจจัย ทำให้จิตที่เกิดทางตาหูจมูกลิ้นกายหัวใจ ไปรู้พวกเขาใช่ไหมคะแสดงว่าจิตเจตสิกจะเกิดขึ้นมาได้แสดงเขาต้องมีอารมณ์
ใช่ครับ
นะเราจำไว้ว่าไม่ว่าจะภูมิที่ไม่มีรูปมีแต่นาม
ก็ต้องมีอารมณ์
เขาก็ต้องมีอารมณ์นะคะ ใช่ อารมณ์ดี อารมณ์ไม่ดี อารมณ์เสีย อารมณ์เน่าบูดอะไรก็ว่าไป เดี๋ยวค่อยเข้าไปรู้กันนะ แต่ให้รู้ว่าวิสยปวัตติ
วิสยปวัตติ
ใช่ไหมคะ วิสยะแปลว่าอารมณ์นะ
ครับ
วิสยะแปลว่าอารมณ์
ครับ
ปวัตติแปลว่าความเป็นไป ความเป็นไปแห่งอารมณ์ในวิถีจิตใช่ไหมคะความเป็นไปแห่งอารมณ์ในวิถีจิต
ครับ
อารมณ์ทั้งหลายมีอยู่6อารมณ์ ตอนนี้เนี่ยท่านให้เราเรียนจักขุทวาร ทวารเดียว
ครับ
เพราะฉะนั้นอารมณ์ก็ต้องนำมาแค่หนึ่งอารมณ์คือรูปารมณ์
ครับ
จักขุปสาทะใช่ไหม จักขุทวารใช่ไหม
ครับ
มันมีคำว่าจักขุปสาทะนี่มาตั้งแต่แรกเกิดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ถ้าไม่มีอะไรนะวิญญาณเข้าไปอาศัยจะเรียกว่าจักขุวัตถุไม่ได้
ครับ
ถูกนะจำได้นะ ทีนี้เมื่อมีวิญญาณไปอาศัยแล้ว ถ้ามีวิญญาณไปอาศัยแสดงว่ามีอารมณ์มาปรากฏแล้ว
ครับ
หลังจากนั้นการเปิดประตู ไม่ใช่ประตูใจนะประตูตา
ครับทวารตา
ประตูตาก็เปิดออกมา พอเปิดออกมาแล้วช่วงนั้นเรียกว่าทวาร
ครับ
ประตู
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
ให้เราเข้าใจว่าเป็นขั้นตอนเนาะดังนั้นรูปารมณ์พูดถึงตอนนี้ยกมาหนึ่งอารมณ์ก็คือรูปารมณ์
ครับ ครับ
รูปารมณ์นี้เป็นวิสยปวัตตินะ
อ๋อครับ
อ๋อ
รูปารมณ์
อ๋อ
อารมณ์
ค่อยๆค่อยๆคิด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 ค่อยๆตาม รูปารมณ์เป็นวิสยปวัตติในจักขุทวาริกะ
อ๋อใช่
อ๋อใช่
ใช่ครับเป็นวิถีมัน
โอ้